สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีกลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับกับกรณีของการยักยอกเงินพันกว่าล้านบาทออกจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.นะครับอย่างที่ติดตามกันคดีนี้ครับว่ามีธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในการโอนย้ายถ่ายเงินหลายแห่งนะครับแต่ว่าที่ถูกจับตามองมากก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ครับสืบเนื่องมาจากว่าขบวนการยักยอกเงินเนี่ยใช้ธนาคารไทยพาณิชย์โอนเงินย้ายเงินเข้าออกบ่อยครั้งและเป็นจำนวนมากประกอบกับว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันการเงินหลักที่ทางสจล.ใช้บริการครับบัญชีเงินเดือนพนักงานบัญชีเงินเดือนอาจารย์ก็ใช้อยู่แต่ที่ผ่านมาไทยพาณิชย์ไม่เคยออกมาชี้แจงครับก็เลยนำมาสู่วันนี้นะครับล่าสุดเลยอาจารย์ศิษย์เก่านักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังรวมตัวกันไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับเราส่งชยศมุกดาหารนะครับไปติดตามบรรยากาศที่นั่นครับเชิญเลยครับชยศครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับอย่างที่คุณภาสิทธิ์ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับว่าวันนี้เองทางคณาจารย์ศิษย์เก่ารวมถึงนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้เดินทางมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่หรือ scb Park แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะยื่นหนังสือเปิดผนึกที่อยู่ในมือของผมนี้นะครับเป็นตัวสำเนานะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ต้องการให้ทางธนาคารไทยพาณิชย์นั้นชี้แจงถึงจุดยืนแล้วก็แนวทางการปฏิบัติของธนาคารนะครับต่อเหตุการณ์การทุจริตเงิน หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นการยื่นต่อกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับในวันนี้เองนะครับจึงนำมาซึ่งตัวแทนของนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับคณาจารย์รวมถึงศิษย์เก่านะครับนับร้อยคนที่เดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะนำหนังสือจดหมายเปิดผนึกมายื่นต่อธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหลังจากพบว่าธนาคารนั้นเป็นผู้ค้าที่สำคัญของสถาบันนะครับแล้วก็มีการยักยอกเงินจากสถาบันไปเป็นนับพันล้านบาทนะครับโดยพบว่าเบื้องต้นนั้นมีประมาณห้าบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแต่ว่าเงินนั้นสูญหายไปจากบัญชีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทรวมกับเมื่อวานที่มีการเข้าไปแจ้งอีกนะครับอีกหนึ่งร้อยกว่าล้านรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านวันนี้เองจึงทำให้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจะต้องเดินทางนะครับมาที่นี่เพื่อต้องการคำตอบจากทางธนาคารนะครับถึงมาตรการในการตรวจสอบแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ใช้บริการนะครับเพราะว่าเงินที่มีมากถึงขนาดนี้แล้วหายไปจากบัญชีของธนาคารนั้นเพราะเหตุใดจึงหายไปแต่ทางธนาคารไม่มีการแจ้งกลับไปที่ยังสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับนั่นจึงทำให้เกิดความเคลือบแคลงและก็สงสัยและเป็นที่มาในการชี้แจงในครั้งนี้นะครับโดยเบื้องต้นทันทีที่กลุ่มตัวแทนเดินทางมาถึงนะครับ ก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็เจรจากับตัวแทนของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับซึ่งนำโดยคุณพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุขนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายบริหารการป้องกันอาชญากรรมทางการเงินและความปลอดภัยของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับโดยมีการพูดคุยแล้วก็ชี้แจงกันนานเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยผลการเจรจาในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปด้วยดีนะครับโดยเบื้องต้นนะครับทางตัวแทนของธนาคารไทยพาณิชย์ออกมาระบุนะครับว่าตอนนี้เอกสารที่ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังต้องการนะครับไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ายืนยันว่าก่อนหน้านี้ทางธนาคารได้ดำเนินการจัดส่งเอกสารหลักฐานต่างๆไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีกรณีที่ธนาคารไม่มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นก็ยืนยันนะครับว่าการที่ทางธนาคารดำเนินการในขณะนี้นั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอย่างแน่นอนนะครับโดยที่ทุกๆอย่างนั้นจะมีการแจ้งแล้วก็มีการระบุไปทางสถาบันอยู่ตลอดเวลานะครับและหากหลังจากนี้ จะมีสถาบันอื่นๆที่ต้องการที่จะเข้ามาตรวจสอบนั้นทางธนาคารไทยพาณิชย์เองก็ยินดีนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้ทุกธนาคารนั้นเข้ามาตรวจสอบนะครับว่าเงินภายในธนาคารหรือเงินของสถาบันนั้นไม่ได้มีการสูญหายไปไหนโดยหลักการง่ายๆนะครับที่มีการโอนเงินจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนั้นธนาคารได้มีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับซึ่งหากไม่มีการพบพิรุธหรือไม่มีการเข้ามาชี้แจงหรือแจ้งนะครับก็จะทำให้ทางธนาคารไม่สามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบได้ส่วนกรณีของนายทรงกรดศรีประสงค์นะครับที่แต่เดิมเคยทำงานอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์แห่งนี้นะครับทางตัวแทนของธนาคารก็ออกมาระบุนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางนายทรงกรดได้ลาออกไปเนื่องจากว่าทางธนาคารนั้นเกิดความไม่ไว้วางใจนะครับหลังพบว่ามีการเซ็นเอกสารโดยที่ไม่มีลายเซ็นนะครับนั่นจึงเกิดความพิรุธแล้วก็จึงทำให้ทางธนาคารนั้นขอร้องให้ทางนายทรงกรดลาออกนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดำเนินการต่อไป ในส่วนของทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับนำโดยนาย เกียรติศักดิ์ รุ่นพระแสงนะครับเป็นตัวแทนของคณาจารย์ที่มายื่นหนังสือเปิดผนึกในครั้งนี้ก็ระบุนะครับว่า รู้สึกพึงพอใจนะครับกับสิ่งที่ทางธนาคารได้ออกมาชี้แจงแล้วก็เข้าใจกระบวนการทำงานของทางธนาคารมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนครั้งแรกของทางธนาคารแล้วก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทางธนาคารนั้นบริสุทธิ์ใจไม่มี ไม่มีเรื่องการทุจริตหรือเข้าไปเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถือว่าการชี้แจงในครั้งนี้ถือว่าเป็นการชี้แจงที่ให้เห็นถึงภาพเส้นทางการเงินนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามหลังจากนี้เองนะครับทางตัวแทนของนักศึกษานั้นรวมถึงทางคณาจารย์นะครับก็จะยังคง ปักหลักอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับซึ่งในวันนี้เองทั้งหมดถือว่าเป็นความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารรวมถึงทางสถาบันเองทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แห่งนี้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณชยศ
ค่ะ อีกจุดหนึ่งที่มีความคืบหน้าเรื่องของคดียักยอกเงินนะคะก็คือที่กองปราบปรามวันนี้ค่ะตำรวจสอบเข้มแม่ของนายกิติศักดิ์มัทุจัดค่ะนางระดมมัทุจัดก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนพร้อมกับน้องสาวก็คือนางสาวจุฑารัตน์ปัดภัยที่เป็นน้องสาวของนายกิติศักดิ์นะคะทางตำรวจเองบอกค่ะว่าทางแม่เนี่ยให้การที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะแต่ว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจนค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินเพราะว่าตำรวจมีหลักฐานนะคะว่ามีการโอนเงินโดยตรงค่ะจากบัญชีของสถาบันเข้าไปบัญชีของนางระนมโอนเงินไปหกล้านบาทค่ะหลังจากนั้นแม่ก็นำเงินเนี่ยแหละค่ะไปซื้อทองคำไปซื้อที่ดินตำรวจแจ้งข้อหาด้วยและล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะข้อหาที่ทางตำรวจแจ้งกับนางระดมก็คือร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้ทุจริตและประพฤติมิชอบต่อเจ้าหน้าที่และข้อหาร่วมกันฟอกเงินค่ะส่วนน้องสาวนายกิติศักดิ์ก็คือนางสาวจุฑารัตน์ทางตำรวจยังไม่พบหลักฐานชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการยักยอกเงินค่ะ
ครับ
ค่ะ